ยังไง เอ้า เจ้าเป็นหยัง
เออคือปล่อยฉัน คือไปไปยังสั่นแม่โอ้ยเกิดมัน กูบ่อยากเฮ็ดหยังแล้วตอนนี้
ไปอ่านบทดีกว่า
บ่บ่บ่กูบ่โอเค กูบ่โอเคอีก
ไอ้โอเคป่ะเนี่ย
กูบ่โอเค โอ้ยตายตาย เป็นหยังตา
ไปทั่วละไอ้เบิด passion มากรุงเทพเหตุงานไม่เมื่อยเติมน้ำมันรถแพงๆรถกะติอีก เมื่อย ท้อ
จะฟังอะไรเด้อ จะเคยเห็นหนอนบ่ หนอนเนี่ยมันก็เหมือนชีวิตมันจะลำบาก แต่สุดท้าย กว่ามันจะเป็นผีเสื้อถูกบ่มันลำบากขนาดไหนแต่ว่าเป็นดักดงดักแด่
เออว่ะ
ชีวิตจังสวยงามได้
ก่อนที่จะเป็นผีเสื้อมันต้องเป็นดักแด้ก่อน
เป็นดักแด้ก่อนอยู่ในใยอยู่ในหยังบ่ได้เห็นดินฟ้าอากาศคือหมู่
เนี่ย สุดท้ายคนก็เอามันมาทอดกินคือเก่าตัว อู้ ตายคือเก่า ดิ้นรนจังไดก็ตาย
เอา เอาเรื่องไกลโตอ้าย มึงเคยฟังนิทานเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่บ่ เนี่ยล่าสุดเกิดอยู่เฮือนกูเลย พอกูไปซื้อเป็ดมาแล้วมันติดลูกห่านมานำตัวหนึ่ง ถ้าได้น้อยไผที่อยากเลี้ยงไผที่จะเกลียมันเพราะมันใหญ่มากมันเป็นห่านสง่างามใหญ่กว่าเป็ดซุมื้อนี่บ่ลอยน้ำเล่นไผสิหัวซ่าหยังมัน มีแต่คนสรรเสริญมันบ่มีไผกล้าด่ามันคือเก่าเด้
มันเป็นอัน
เดี๋ยวเสแม่วิดีโอคอลให้เบิ่งอะเป็นสีเทาๆดอกห่านงามๆเออ
เออ อุ้ย หงหานซุ่มนี่ใหญ่ขึ้นมามันก็งามเด้
หาโทรหาแม่เฮาเลยนี่ให้เบิ่งนี่
หงหานอีเดีย
เอิ้นแม่อันอีอิงฟ้ายังอยู่บ่อันถ่ายถ่ายรูปให้น้องเบิ่งแหน่อันห่าน
ยังไง เอ้า เจ้าเป็นหยัง
หมากัดตายแล้วน้อง
เอ้า
ห่านกูตายแล้ว ห่านกูตายแล้ว เออแม่
โอ้ยชีวิตแม่งท้อกว่ากูอีก
เออคือปล่อยฉัน คือไปไปยังสั่นแม่โอ้ยเกิดมันตัวเดียวนึง
โอ้ยวันที่เป็นได้อ่อยได้อ่อยตัวนี้ให้เย็น
ปล่อยไปสั่น ปล่อยไปสั่นโอ้ยกันตัวเดียวนึงอยากออกมากลุ่มเนาะ
โอ้ชีวิตแม่ง ชีวิตแม่งน่าสมเพชกว่ากูอีกว่ะ ไปไอ้ไปไปไป
กูบ่อยากเฮ็ดหยังแล้วตอนนี้
ไปอ่านบทดีกว่า
บ่บ่บ่กูบ่โอเค กูบ่โอเคอีก
ไอ้โอเคป่ะเนี่ย
กูบ่โอเค โอ้ยตายตาย
เอาละห้าแล้วขี่แตกแล้ว